วันนี้มาลงเบ็ดที่หนองครับนี่ครับคันเบ็ด ประมาณวากว่าๆได้ แล้วก็ทิ้งไว้ โดนปลาช่อนเลย นี่วัดถิ่นครับลงเบ็ดหนองครับ นี่ครับปลาช่อน กลางคืนไม่ได้มาดูมัน มีปูแทะด้วยครับ ได้เอ็กตัวลูก สี่สี่หาตัวอยู่ น้ำมูนี่ติดป่ะนี่ บ่ติดตัวนี่
กินเดียวเบิดแล้วนะ ไอ้ตัวคันที่ดีเลย
บาด
ปรากฏ
นะครับ
โตอยู่หันใส่ไว้สองคันไว้ใต้ต้นผักขี้เหล็กเนี่ย
ใต้ต้นผักขี้เหล็ก
มันถอนไปคันหนึ่งแล้ว
ต้นผักขี้เหล็ก
มองได้กบไหม
ขั้น ขั้นเดียวนะ
ฮะ
ขั้นเดียวคือสองวะ
สองนะ
สองวะสองมันวะ
ได้ได้คันเดียวมันถอนไปแล้ว
เว้ยเตี๋ย
คันคันคันในอุ้มน่ะถอนไปแล้ว ก็ไปซ่องเบิ้งแล้วกันนะ
โอ้เดี๋ยวพันอยู่ทางไหนเนาะเนาะ
จังหวะ ตัวใหญ่เนี่ยค่อยถอนได้
ตัวใหญ่เติบเลย
เหลือเบ็ดนะเบ็ดนี้
ไปแล้วก่อน
โอ้ย
ปลาห้า สามห้าหกตัวหนึ่งแล้วตัวตายของหัน
ไอ้เหี้ย
ลงมาท่านได้ลงเบิ้งนานต้นมันเล็กอ่ะลงไปสาวเบิ้งกันแถวอันนั้น
ปลากดครับ
โอ้โหนั่นหรอก
ปลากดติดเบ็ด ไม่แทะเงี้ย
แสงอยู่เอา
นี่ตาย
กล้วยบอก
ติดโดนหด อยู่สี่หาตัว อันนี้ลงเบ็ดสองหนองครับ ไอ้ตัวนี้จะอีกหนองหนึ่งได้ตัวเดียว นี่
มันถือรุ่น
เบ็ดคันยาวๆ อันนี้อีกหนองนี้ได้หกตัว ปลาช่อนห้า นี่ กดหนึ่งตัวครับ งานครับเบ็ดคัน เบ็ดคันเล็กยี่สิบหลัง หนองน้ำ ได้หกตัวแล้วก็อีกหนองหนึ่งห้าคัน ได้ตัวหนึ่ง